หัวข้อต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หัวข้อนี้เนี่ยนะคะจะเป็นในเรื่องของสัญญาประกันชีวิต สัญญาประกันชีวิตนี้เนี่ยนะคะเป็นสัญญาทางแพ่ง ซึ่งจะมีคู่สัญญาอยู่สองฝ่ายค่ะ ฝ่ายแรกก็คือผู้เอาประกันหรือที่เราเรียกกันว่าลูกค้า ฝ่ายที่สองก็คือผู้รับประกันหรือที่เราเรียกกันว่าบริษัท เมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะตกลงทำสัญญากัน จึงเกิดเป็นสัญญาขึ้น โดยมีลักษณะของสัญญานะคะเป็นลักษณะของสัญญาต่างตอบแทนค่ะ หมายความว่าผู้เอาประกันมีหน้าที่ที่จะชำระเบี้ยประกัน ส่วนผู้รับประกันก็มีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายจำนวนเงินใช้ให้ ให้แก่ผู้เอาประกันกรณีที่ผู้เอาประกันเนี่ยนะคะอยู่ครบสัญญา หรือให้กับผู้รับประโยชน์ในกรณีที่ผู้เอาประกันเสียชีวิตก่อนครบสัญญา ในกรมธรรม์ดังกล่าวนี้หรือในสัญญาดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะก็จะมีบุคคลเกี่ยวข้องอยู่สามฝ่ายด้วยกันค่ะ ฝ่ายแรกแน่นอนที่สุดค่ะเป็นผู้เอาประกัน ฝ่ายที่สองก็คือผู้รับประกัน และอีกฝ่ายหนึ่งนั้นนะคะ เรียกว่าผู้รับประโยชน์ค่ะ ผู้รับประโยชน์คือบุคคลที่ผู้เอาประกันเป็นคนระบุหรือกำหนดนะคะว่าจะเป็นใคร และจะมีจำนวนกี่ท่านก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะมีสองประเภทด้วยกัน ผู้รับประโยชน์แบบเปลี่ยนแปลงได้ และก็แบบเปลี่ยนแปลงไม่ได้ผู้รับประโยชน์เนี่ยนะคะจะได้รับจำนวนเงินใช้ให้ในกรณีที่ผู้เอาประกันเนี่ยเสียชีวิตจากผู้รับประกันค่ะ ดูต่อนะคะ มาถึงในเรื่องของอัตราเบี้ยประกัน อัตราเบี้ยประกันก็คือจำนวนเงินที่เรียกเก็บจากผู้เอาประกัน ซึ่งจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับอาชีพ เพศ ทุนประกัน แล้วก็แบบประกันค่ะ แต่เราจะใช้อัตราที่เรียกว่าอัตราคงที่อัตราคงที่ในที่นี้หมายความว่าเราจะชำระเบี้ยในอัตราเดียวจนกว่าจะครบระยะเวลาของการชำระเบี้ยในสัญญาฉบับนั้น อย่างดิฉันอายุ ยี่สิบห้า ค่ะ ดิฉันเนี่ยนะคะต้องชำระเบี้ยไปจนกว่าระยะเวลาที่ดิฉันกำหนด เช่น ถ้าดิฉันกำหนดว่าดิฉันจะซื้อสัญญาแบบ ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า นั่นหมายถึงว่าดิฉันจะชำระเบี้ยไป ยี่สิบห้า ปี ถ้าวันนี้ดิฉันเริ่มต้นชำระเบี้ยที่ปีละ หนึ่งหมื่น บาทดิฉันก็จะชำระเบี้ยปีละ หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึงดิฉันอายุครบ ห้าสิบ ถึงแม้ว่าอายุดิฉันจะเพิ่มขึ้นในทุกทุกปี แต่เบี้ยประกันจะยังคงที่นะคะ และอีกกรณีหนึ่งค่ะ ถึงแม้ว่าบริษัทจะเปลี่ยนแปลงในเบี้ยประกันในแบบประกันที่ดิฉันซื้อก็ตาม ดิฉันก็ยังคงจ่ายจำนวนเบี้ยปีละ หนึ่งหมื่น บาท เช่นเดิมค่ะ อัตราเบี้ยคงที่ดิฉันกล่าวถึงนี้เนี่ยนะคะ ไม่รวมถึงอัตราเบี้ยในของสัญญาเพิ่มเติมที่เราจะเรียนรู้กันในหลักการประกันชีวิตนะคะ ตามมาตรา แปดหกสาม อันสัญญาประกันภัยนั้นถ้าผู้เอาประกันมิได้มีส่วนได้เสียในเหตุที่ประกันภัยไว้ย่อมไม่ผูกพันคู่สัญญาแต่อย่างหนึ่งอย่างใดนะคะเรามาดูกันค่ะว่าคำว่าส่วนได้เสียหมายความว่าอย่างไร การมีส่วนได้เสียนั้นหมายถึงว่าผู้ใดก็ตามค่ะที่ได้รับประโยชน์จากการคงอยู่ของวัตถุหรือบุคคลนะคะและเสียประโยชน์จากการเสียหายของวัตถุและจากบุคคลนั้นค่ะถือว่ามีส่วนได้เสียกับวัตถุและคนดังกล่าวอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าเอาประกันชีวิตกันได้ยกตัวอย่างเช่นค่ะดิฉันมีรถยนต์คันหนึ่งดิฉันได้ใช้ประโยชน์จากรถยนต์คันดังกล่าวแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันได้สูญหายไปนะคะดิฉันเสียหายแล้วก็ไม่เกี่ยวกับบุคคลท่านอื่นเลยอย่างนี้แหละค่ะที่ดิฉันมีส่วนได้เสียกับวัตถุสิ่งนั้นได้ นะคะและต่อไปค่ะเรามาทราบกันค่ะว่าส่วนได้เสียเนี่ยนะคะมีอยู่ทั้งหมดสามกรณีด้วยกันค่ะ กรณีที่หนึ่งนั่นก็คือส่วนได้เสียทางสายเลือด ซึ่งก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าหมายถึงพ่อแม่ลูกพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ส่วนได้เสียกรณีที่สองค่ะทางการสมรส ตรงนี้เนี่ยนะคะดิฉันหมายถึงคู่สมรสที่จดทะเบียนการถูกต้องตามกฎหมายหรือถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นก็หมายความว่าจะมี ทะเบียนสมรสหรือไม่มีทะเบียนสมรสก็ได้แต่อยู่กันอย่างเปิดเผย และก็เป็นที่ยอมรับในสังคมส่วนคู่มั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพอใจกันถอดแหวนให้กันมั่นกันอย่างนี้เรียกว่าคู่มั่นนะคะคู่มั่นของดิฉันเนี่ยหมายความว่ามีพยานบุคคลรับรู้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้เรามาดูส่วนได้เสียกรณีที่สามซึ่งเรียกว่าส่วนได้เสียทางธุรกิจนั่นก็คือเจ้าหนี้ลูกหนี้และส่วนได้เสียทางธุรกิจอีกส่วนหนึ่งก็คือนายจ้างกับลูกจ้าง ดิฉันจะยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะว่าถ้าดิฉันเป็นลูกหนี้ของธนาคารแห่งหนึ่งดิฉันกู้เงินเข้ามานะคะเขามีส่วนที่จะเอาประกันดิฉันได้ค่ะเพราะว่าหากดิฉันเกิดเสียชีวิตไปเขาย่อมเสียหายแน่นอนถูกต้องไหมคะ ส่วนในเรื่องของนายจ้างและลูกจ้างนั้นหมายความว่าถ้าหากลูกจ้างเสียชีวิตไปมีผลกระทบอย่างยิ่งต่อนายจ้างของเขาถือว่ามีส่วนได้เสียกันค่ะสามารถเอาประกันกันได้อย่างเช่นบริษัทสามารถเอาประกันนะมีส่วนได้เสียกับรองกรรมการผู้จัดการอย่างนี้ได้ค่ะเพราะว่าหากเสียไปเนี่ยนะคะนั่นหมายความว่าบริษัทเกิดความเสียหายซึ่งไม่ได้หมายความว่าพนักงานทุกคน ที่บริษัทจะมีส่วนได้เสีย พวกเราคะ การมีส่วนได้เสียเนี่ยนะคะให้ถือเอาการมีส่วนได้เสียเนี่ยในวันเริ่มสัญญาเป็นสำคัญยกตัวอย่างเช่นสามีภรรยาคู่หนึ่ง เอาประกันกันได้ไหมคะ
ได
ได้เพราะว่ามี
้
ส่วนได้เสีย
ส่วนได้เสีย
วันหนึ่งเขาทั้งคู่หย่าขาดจากกันค่ะ สามีก็ไปมีครอบครัวใหม่แต่ยังคงชำระ เบี้ยประกันในสัญญาฉบับนี้อย่างเหมือนเดิมอย่างนี้เนี่ยนะคะถือว่าสัญญายังมีผลทางสัญญาอยู่ไหมคะ เพราะว่าเราถือเอาวันเริ่มสัญญาเป็นสำคัญ
เริ่มสัญญาเป็นสำคัญ
ขออนุญาตถามค่ะอาจารย์
ค่ะ
อย่างกรณีคู่รักล่ะคะ อย่างเช่นกกับขอเนี่ยเขาเป็นคู่รักกันนะคะ
ค่ะ
ไปสมัครทำประกันชีวิตนะคะหลังจากนั้นสามปี
ค่ะ ค่ะ
ส่งเบี้ยไปแล้วเนี่ยแล้วเขาก็สมรสกันอย่างนี้เนี่ยถือว่ามีผลผูกพันกันไหมคะ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ พวกเราคิดว่า อยู่ในเงื่อนไขของทางทางการสมรสไหมคะ
ไม่
แต่งงานกันหรือยัง
ยัง
มั่นกันหรือเปล่าเปล่าเพราะฉะนั้นคู่รัก
เปล่า
มีสันมีส่วนได้เสียกันหรือเปล่าคะ
ไม่มี
ไม่มี ในเมื่อคู่รักไม่มีส่วนได้เสียกัน จึงไม่มีผลผูกพันทางคู่สัญญา ต่อไปค่ะ เราจะได้มาทราบถึงสิทธิ์ของผู้เอาประกันค่ะ สิทธิ์ของผู้เอาประกันมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งบอกเลิกสัญญา ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ผู้ประกันมีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ไม่มีระยะเวลากำหนด วิธีการบอกเลิกก็ไม่ต้องทำเป็นจดหมายเข้ามาที่บริษัทก็ได้ค่ะ เพียงแค่คุณหยุดชำระเบี้ยนะคะ ก็เป็นการบอกเลิกได้เลย และในวันนั้นเมื่อคุณหยุดชำระเบี้ยเนี่ยนะคะ หากว่ากรมธรรม์มีมูลค่าเกิดขึ้นแล้ว นะคะ เราก็สามารถใช้สิทธิ์ในมูลค่ากรมธรรม์นั้นได้ ข้อสองค่ะ ในการขอลดเบี้ยประกันในกรณีที่ภาวะเสี่ยงภัยลดลงนะคะ อย่างเช่นผู้ประกันเนี่ยนะคะ ตอนที่เริ่มซื้อประกัน มีอาชีพเป็น messenger พนักงานส่งเอกสารค่ะ ความเสี่ยงภัยอยู่ในระดับมาตรฐานไหมคะ ไม่นะคะ เบี้ยก็ถูกเพิ่มขึ้นตามภาวะเสี่ยงภัยนั้น วันหนึ่งค่ะ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยนะคะ ก็เปลี่ยนอาชีพ กลายเป็นพนักงาน ออฟฟิศนะคะ ภาวะเสี่ยงภัยอยู่ในขั้นมาตรฐาน ก็มีสิทธิ์ที่จะขอลดเบี้ยประกันนั้นได้ค่ะ และในส่วนของข้อสามนะคะ ในการขอเปลี่ยนแปลงกรมธรรม์นะคะ อย่างเช่นเปลี่ยนแบบประกัน ก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ หรืออย่างเช่น จำนวนเงินประกันนะคะ จะเพิ่มขึ้น วันนี้ซื้อทุนประกันไว้หนึ่งล้านบาท ในอีกสัก สองถึงสาม ปีข้างหน้า อยากเพิ่มทุนเป็น สองล้าน สามล้าน ก็สามารถทำได้นะคะ รวมไปถึงในการเปลี่ยนแปลงผู้รับประโยชน์ ตอนทำประกันอาจจะโสดก็ได้ค่ะ พอแต่งงานแล้วเนี่ยนะคะ ก็อยากที่จะเพิ่มให้กับคู่สมรสของตัวเอง อย่างนี้ก็เป็นสิทธิ์หนึ่งของผู้เอาประกันค่ะ ตามมาตรา แปดหกห้า เพื่อป้องกันการกระทำอันมิชอบ บริษัทจะไม่จ่ายเงินทุนประกันเนี่ยนะคะ หากว่าผู้เอาประกันกระทำอัตวินิบาตกรรม โดยใจสมัครภายในหนึ่งปีค่ะ และถ้าหากเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ บริษัทก็จะทำการคืนเบี้ยประกันที่ได้ชำระให้แก่บริษัทแล้วทั้งหมดค่ะ และข้อสองนะคะ บริษัทจะไม่จ่ายจำนวนเงินตามทุนประกัน หากว่าผู้เอาประกันถูกผู้รับประโยชน์ฆ่าตายโดยเจตนาค่ะ ข้อนี้เนี่ยนะคะไม่มีเงื่อนไขในเรื่องของเวลามากำหนดค่ะ อันนี้มีผลตลอดสัญญาเลยนะคะ และถ้าหากว่าเกิดกรณีดังกล่าวขึ้นเนี่ยนะคะ บริษัทจะคืนเงินค่าไถ่ถอนกรมธรรม์ให้แก่ทายาทของผู้เอาประกันค่ะ และข้อสามของการที่บริษัทจะไม่จ่ายจำนวนเงินเอาประกันนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือสัญญาเป็นโมฆียกรรมค่ะ เนื่องจากการปกปิดสาระสำคัญ สาระสำคัญนั้นที่ว่านี้ก็คือเรื่องที่ทำให้มีผลต่อการมีชีวิตที่สั้นลงอย่างเช่นในเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของอาชีพค่ะและสิทธิการบอกล้างนี้เนี่ยนะคะจะต้องเกิดขึ้นภายในสองปีค่ะ ภายในสองปีบริษัทมีสิทธิ์บอกล้างค่ะ
หากผมทำประกันมาแล้ว ห้า ปี และผมป่วยเป็นโรคเบาหวาน ไม่ทราบว่าสัญญาจะตกเป็นโมฆียกรรมหรือไม่ครับ
ผ่านไปแล้วห้าปีนั่นหมายถึงว่าสัญญามีผลโดยสมบูรณ์แล้วนะคะไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกล้างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสัญญาไม่ตกเป็นโมฆียกรรมค่ะ และนะคะเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงค่ะในเรื่องของการบอกล้างเรื่องของการบอกล้างนั้นนะคะต้องบอกล้างภายในสามสิบวันนับจากวันที่บริษัททราบข้อมูลนะคะ และข้อสี่นะคะซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของการที่จะไม่จ่ายจำนวนเงินประกันภัยเนี่ยนะคะก็คือการที่ผู้ประกันขาดชำระเบี้ยประกันจนมูลค่ากรมธรรม์เนี่ยนะคะหมดไป พวกเรายังคงจำได้นะคะว่ามูลค่าเวนคืนเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการกู้ชำระอัตโนมัติได้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยนะคะขาดการชำระเบี้ยแล้วในกรมธรรม์ฉบับนั้นยังสามารถที่จะกู้ชำระอัตโนมัติได้อันนี้เนี่ยนะคะสัญญาก็ยังมีผลปกติแต่หากว่ามูลค่านั้นเนี่ยมันหมดลงแล้วไม่สามารถกู้ชำระได้แล้วเนี่ยนะคะก็จะไม่มีผลคุ้มครองเรียกได้ว่าสัญญากรมธรรม์เนี่ยสิ้นสุดลงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของการแถลงอายุคลาดเคลื่อนพวกเรายังคงจำได้ใช่ไหมคะว่าการกำหนดอัตราเบี้ยประกันเนี่ยมีในเรื่องของอายุมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าอายุก็มีผลในการที่จะพิจารณารับหรือไม่รับ นะคะเอาละค่ะการแถลงอายุคลาดเคลื่อนเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่สองประเด็นด้วยกันประเด็นแรกคือการแถลงอายุนอกพิกัดการค้าปกติค่ะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะอายุที่ทำได้หนึ่งเดือนหนึ่งวันถึงเจ็ดสิบปี แต่ว่านะคะอายุจริงของลูกค้าคือเจ็ดสิบห้าแต่ลูกค้าแถลงว่าเจ็ดสิบค่ะอย่างนี้เรียกว่านอกพิกัดการค้าผลของสัญญาเนี่ยนะคะก็จะเป็นโมฆียะค่ะ และต่อนะคะในเรื่องของประเด็นที่สองการแถลงอายุนะคะคลาดเคลื่อนแต่อยู่ในพิกัดการค้าปกติค่ะอย่างตัวอย่างเช่นอายุที่สามารถทำได้ก็คือหนึ่งเดือนหนึ่งวันจะถึงเจ็ดสิบปีนะคะลูกค้าอายุจริงที่สามสิบค่ะแต่ว่าแถลงว่ายี่สิบเก้าอย่างนี้เรียกว่าในอัตราการค้าปกติสามารถรับประกันได้ค่ะแต่ว่านะคะในการรับประกันเนี่ยนะคะต้องมาพิจารณาอีกแล้วค่ะว่าอายุที่แถลงเนี่ยนะคะต่ำกว่าอายุจริงหรือไม่หากว่าต่ำกว่าอายุจริงเนี่ยนะคะเราจะทำการลดทุนประกันตามส่วนค่ะ แต่หากว่านะคะถ้าแถลงอายุสูงกว่าอายุจริงเนี่ยนะคะเราจะทำการคืนเบี้ยประกันส่วนที่เกินนั้นค่ะและทุกท่านนะคะก็ได้รับนะคะความรู้ที่จะไปสอบกันเรียบร้อยแล้วนะคะผลสอบค่ะจะออกหลังจากที่เราสอบไปหนึ่งอาทิตย์นะคะโดยสามารถตรวจสอบผลสอบได้นะคะที่เว็บไซต์ของสมาคมประกันชีวิตไทยค่ะจดเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที แอล เอ เอ ดอท โอ อาร์ จี สำหรับนะคะวันนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้พวกเรานะคะโชคดีในการสอบทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ